ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับ MILLX Gamer นะครับแล้วเราอยู่ในเกม Once Human ก็วันนี้ผมจะไปฟาร์มของนะครับเป็น อี พี หนึ่งที่ว่า เพิ่งหัดเล่นนะครับยังไม่ได้เล่นโหมด พี วี พี หรือว่า พี วี อี เลยนะครับ ก็เพิ่งหัดเล่นมาได้สักพักหนึ่งใหญ่ๆเลย ก็วันนี้จะพา ไปฟาร์มของเดี๋ยวขอดู map ก่อนนะครับ ก็ของที่เราจะไปฟาร์มก็ อยู่ที่เมืองใกล้ๆเรานะครับนี่เมืองนี้ ก็ไม่รู้ว่า มันจะยากกว่าครับเพราะว่าเกมนี้มีความท้าทายที่หลากหลายแล้วก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ ดีมากๆครับมีหลายอย่างที่ เราทำได้นะครับเดี๋ยวผมก็ เอามอไซค์จากที่ทำ quest มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ตามฟาร์มเมืองนะครับเอ้ยผมลืม Nope. ทาง ขอโทษครับ <laughs> นี่ชนเลย ก็มันจะมี quest ให้ผมทำอยู่นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพราะว่าอุปกรณ์เราไม่พอ แถมอีกอย่าง บอสโหดมาก บอสคือแบบว่าโกงมาก โกงโกงแล้ว แล้วก็ไปตามทางเลยครับ ผมว่ามันจะมีแบบว่านี่ไงมี quest ขึ้นมาให้เราทำไง ซึ่งเป็น นี่ไงตัวลอย ของทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับอันนี้ก็เป็นแดนสาม เหมือนเป็นแดนอะทุกคน ล่วงนะ ผมว่าเอามีดคุ้มกว่า เฉาะเลย เฉาะ มานี่ ขอโทษนะครับขอแสงขอโทษกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ กำจัดบอสให้หมดเลย มันเป็นเราอยู่ในโลกที่ว่าทุกอย่างกลายพันธุ์หมดเลยนะครับ ก็สำหรับใครฝึกเล่นใหม่ก็เหมือนผมนะครับ ใครที่ เล่นเป็นแล้วก็ มีคำแนะนำก็บอกผมได้นะครับ ซึ่งผมเพิ่งเล่นเลยแบบว่าใหม่ๆเลย เฮ้ย เกือบไปแล้ว รีกระสุนเลยเกมรอโหลด โอ้โหบานเลย กำจัดก่อนมันโยนไอ้ตัวเนี้ยใส่ผมอะ โยนพิษใส่เราอะ อันตรายมากนะครับ อุ้ยเชย ขอโทษใช้คำหยาบนะครับ ไปแล้วไม่เอาแล้ว ซึ่งเกมนี้ก็ มีดีอยู่พอตัว โอ้โห ผมบอกแล้ว โอ้ยรีแม็ก ไปแล้วจ้า ยิงตรงหัวนะครับจุดอ่อน เฮ้ยมันแยกร่างได้ ชิบหายแล้ว อือหือ นี่แหละครับบอส มันถอดหัวได้ทุกคน ชิบหายแล้ว เออ คิวด่วน เฉาะมา เป็นเกมที่มันมากนะครับ หัวมันนี่จะเอา ไปแล้วจ้า เอาหัวก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยมันหนีผมทุกคน สับยิง เจาะ เจาะให้หมด เก็บของให้หมด เกมที่ เล่นแล้วแบบมีความกดดันสูง แต่ก็สนุกมากเลยนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวเราฟาร์มของแล้วเราไป craft ของกันนะครับ นี่ไงได้มาแล้ว สามอัน ของที่เราต้องการมีเยอะมากเลยนะครับ ผมได้ของแล้ว ผมกลับเลยด้วยกัน แถวนี้อันตรายนะครับ ซึ่งของมันก็จะ drop เรื่อยๆเลยนะครับ เราก็ต้องหาดูตามเมืองแล้วเมืองทุกเมืองก็จะขึ้นของที่ drop มาให้อยู่ดูพวกเราดูนะครับ เรามีภารกิจที่ต้อง ไป craft ของด่วนๆแบบด่วน ด่วนแบบชิบๆ <laughs> ก็ โอ้ยชน ก็ part นี้ผมก็ ไม่ได้ทำอะไรมากก็ชิวๆ part หน้าอาจจะสนุกกว่านี้เพราะว่า เดี๋ยว part สองเราไปล่าบอสกันนะครับ เป็น ก็แค่นี้เราก็ โอ้ยโดดผิด เราต้องหาอาหาร หาทุกอย่างนะครับ ก็ได้มาแล้วทอง โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูอาวุธปืนนะครับ เราจะคราฟปืนไปยิงกับบอส ซึ่ง ปืนแต่ละปืนนี่กระบอกคือแบบว่ามีแต่ ยากๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ๋อ น็อต ขาดน็อตนะครับ เราน่าจะมีอยู่มั้ง นี่ได้รถของเล่นด้วย โห เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เราต้องการน็อต นะครับ นี่ไง ไหนที่ไม่ได้ใช้เราก็ถมๆไปให้หมด อันนี้ใช้ เก็บไว้ก่อน อันนี้คุ้นๆ เฮ้ย เราได้ธนบัตรมา ธนบัตร <laughs> ทุย ธนบัตร เฮ้ย เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ เราจะ คราฟแค่ ไม่กี่อันเอง ไหนมาหกอัน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ อันไหนอะหกอัน อ๋อนี่เหรอ โอเคครับเลย ทิ้งไป เราต้อง ครับ เอ เค ก็บอกนี้ มาแล้วครับ เอ เค เลเวล สอง หนึ่งดาว เราจะไปดู กระสุน กระสุนเรามีเปล่าวะ ดูแล้วน่าจะมีอยู่นะครับ ส่วนมากก็มีกระ กระสุนที่แบบว่า นี่ปืนเราที่ต้องเปลี่ยน ก็ เราต้องใช้นะครับ สอง สองอย่างเลย นี่เรามีกระสุนอยู่ สี่สิบนัด ร้อยยี่สิบแม็ก ใช่เหรอ นี่ไง ผมว่าแล้ว คราฟกระสุนด่วน จะคราฟได้ไหมเอ่ย ลองดูอันหนึ่งก่อน ไม่ได้นะครับทุกคน ต้องคราฟกระสุนที่ไม่มีเลเวล ผมว่าเราต้องใช้เยอะแน่เลย ใช้แบบว่ามหาศาล แล้วก็ผมมีแผนว่าจะสร้างโรงจอดรถอยู่นะครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้ ผมจะผลักไปนะครับ เดี๋ยวเริ่ม ผมต้องทำลายกำแพงอันนี้ออกก่อน เพื่อจะสร้างที่จอดรถนะครับ แล้วผมจะสร้างพื้น สร้างพื้นไปเลย น่าใช้เยอะแน่เลย เราต้องดูที่จอดรถนะครับ เป็นที่จอดรถส่วนตัว ขาดไม่ได้เลยที่จอดรถ ขาดทอง พื้นที่น่าจะได้มั้ง ได้อยู่แหละ เดี๋ยวเราไปเอาทองก่อน ทอง แล้วก็ กระสุน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คือบอกเลยแบบยิงกันตาแตก <laughs> Part นี้ผมก็ จะมาทำโรงจอดรถกันนะครับเราจะมีโรงจอดรถแล้ว part ที่หนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะย้ายเซิร์ฟไปเล่น พี วี อี เอ้ยโหมด พี วี พี มั้งครับ ใช่นะ ว่าเราฝึกซ้อมอยู่ไง ตอนนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นเลยนะครับ นี่เป็นโล่ เป็นโล่สวยเลย เดี๋ยวเรารอทองขณะที่รอทองเราไปฟาร์มของรอกันนะครับ ซึ่งผมก็มีความคิดว่า ท่านผู้ชมเห็นตรงนู้นไหม นั่นแหละผมว่า มีความคิดที่ เอ้ยเราลืมไอ้นี่เลยล่าสัตว์นะครับทุกคน ตั้งแต่มีปืนทุกอย่างก็ง่ายไปหมดนะครับ เฮ้ยว้าว หนีไปไหน หนีไปไหนเฮ้ยบั๊ก มีบั๊กด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยเราได้อะไรอะนมหมอ เราได้นมด้วย ตอนนี้เราขาดแคลนอาหารมากเลย ก็ สิ่งที่กินได้ใช่ไหมทุกคน คือมีอันเนี้ยอันเดียวอันเนี้ย อันเดียวเลย อันเนี้ยอันนี้ก็มี ก็เนื้อ เนื้อนี่เราต้องไปทำสุกนะครับผมว่า เราขาดเตา เอ้ยไม่ได้ขาดดิ เรามีอยู่ เรียบร้อยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเราต้องไปทำอาหารก่อนขั้นแรกเพราะว่า เราใกล้หิวแล้วครับแล้วก็มีเสียงบอสเกิดขึ้นผมก็ ได้ยินนิดหน่อยอะ เราต้อง เอ้ยเป็น ใคร ที่กำลังเล่นอยู่ก็สอนผมได้นะครับพี่คือแบบว่า ผมทำไม่แบบ เล่นไม่ค่อยเป็นเล่นไม่ค่อยถูกอะไรแบบเนี้ย นะ เอ้ยอาหารกระป๋องอันเดียวทำเลย เนื้อ เรายังไม่มีเนื้อเลยอ่ะ สงสัยต้องไปอัพ เพราะว่าเราต้องไปอัพทุกอย่าง ก็อัพก็กดตัว I มาที่เมนูนี้นะครับแล้วก็มานี่ เนื้อใช่ไหม นี่ไง นี่เปล่านี่ไงเนื้อย่าง ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน เพราะว่าเนื้อเราเยอะมากเลย ถ้าไม่อัพก็คือเราไม่ได้กินเนื้อแน่ๆ ไปสิบแปดอัน พอประทังชีวิต เดี๋ยวเรารอทำข้าวเสร็จกันนะครับ เอ้ย ก็ย่างบาร์บีคิวเลยไป ชื่อตัวละครชื่อ จอห์นซุยนะครับ เดี๋ยววันนี้จอห์นซุยก็จะพาไปดัน <laughs> ฟาร์มของกันเรื่อยๆ จอห์นซุยครับ ได้ เดี๋ยวเราทำที่จอดรถกันเลย ปั๊บ ขณะที่รอ ไหนเอ่ย นี่เปล่า อ๋อ มันติดหลังคาเราต้องสร้างไปอีกใช่ไหม ทุบออกให้หมด เราจะทำที่จอดรถกันนะครับทุกคน น่าจะพอมั้งตรงนี้นะ ก็กดตัว B แล้วก็คลิกขวานะครับ นี่ก็คือ เฮ้ย เดี๋ยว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  F โอเค เราก็ได้ลงจอดรถไปที่เรียบร้อยแล้ว สวยเลย กดตัว F โอ้ทุกคนดูดิ มีอุปกรณ์แต่งด้วยนะครับ โอ้มีทุกอย่างเลยอะ อันนี้อะ เป็นสติกเกอร์ด้วย มีสติกเกอร์ด้วยนะครับทุกคน ก็มีสีรถ เฟี้ยว สวยมากเลยทุกคน ดูดิ รถผมนะครับ เดี๋ยวรออาหารเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาอาหารกัน ซึ่งผมต้องทำเคสจนจบเลยครับ ก็นี่ก็ดูแผนที่เราได้นะครับ นี่ส่วนที่เราจะต้องไปทำ quest นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นบอส คือโหดมาก โคตรโหดเลยครับพี่น้อง ซึ่งเดี๋ยวเราก็ จะไปกันเลยนะครับ เราได้อาหารแล้ว ไปบุก ฟาร์มของกันเลย ขี่มอไซค์ไป แม่มอไซค์สีใหม่เฟี้ยวเลย เอ้า อยู่ไหนอะ อ๋อ F ขึ้นรถไปเลย มอไซค์สีใหม่นะครับ ถึงแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงซอมบี้ไหม มันไม่ใช่ซอมบี้หรอก แต่ว่ามันเป็นแบบว่าเหมือนมนุษย์เรากลายพันธุ์กันเองอะ กด Q ตรวจสอบ ตาย เดียงไปหนึ่ง สับ สับหัว ของให้เก็บเยอะแยะเลยนะครับ ดูดิ เฮ้ย ปืนนี้แรง ผมเพิ่ง ไปฟาร์มมาได้นะครับ ก็ปืนพวกนี้ก็มีประโยชน์มากเลย ไม่มีอะไรแล้ว เอ้ย ข้างบนมีสอง สองกล่องเลย เก็บได้ไหมอะ ไม่ได้หรอ โอ้ย เราได้เครื่องรถด้วยนะครับ ก็ข้างในอีกหนึ่งกล่อง นี่ไง มาแล้ว แล้วก็ห้องนี้อีกหนึ่งกล่อง เฮ้ย เราได้อะไรอ่ะ ก็ผมเพิ่งเล่นนะครับ ก็ ถ้าไม่ถูกใจแกก็ขอโทษด้วยกันนะครับ ว่าผมเล่นยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ถ้าเล่นเป็นก็จะเล่นหมด พี วี พี หรือ พี วี อี นะครับ ก็เล่นเอาความรู้ตัวเองไปก่อนนะครับ อุ้ย เราได้อะไรมาโคตรเยอะเลยอ่ะทุกคน คือแบบว่าของที่นี่ดีมาก อยู่ใกล้บ้านเราด้วยนะครับ ผมก็จะมาบ่อยๆ ถือปืนไว้ดีกว่านะครับ ใครที่เล่นไปแล้วก็สอนผมด้วยนะครับ <laughs> ผมเลยไม่ค่อยไปเลย เฮ้ย เราต้องกลับบ้านครับ ดูดิ อยู่ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยอ่ะ ของ ของดีมาก เดี๋ยวรอ อี พี หน้านะครับ ผมก็จะทำการ เฮ้ย กวางวิ่งทะลุบ้าน อี พี หน้าผมก็จะทำการไปดันบอสกันเลยนะครับ ตีบอสกัน ก็ส่วน อี พี นี้ผมฟาร์มของได้ไม่ค่อยเยอะเลย แต่ว่าก็มีแต่ของดีๆเลยดูดิทุกคน นี่คือแบบว่าดีมาก ได้โทรศัพท์เก่ามาด้วยนะครับ ก็ อี พี หน้าเราก็จะมาดันบอสกันนะครับ ก็ อี พี นี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ